สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับเซลล์พี่เมธอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษ เรามาอยู่กับคนธนพลยางซิ่งนะคะ อันนี้เลยนะคะ มือหนึ่งของพี่เมธเลยนะคะ ที่แต่งรถจัดทรงที่มีคำว่าสวยสั่งได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้พี่พลแนะนำตัวกันหน่อย
ครับผม ได้ครับผมสวัสดีครับผมธนพลนะครับเป็นเจ้าของร้านธนพลยางซิ่งหรือว่าธนพลออโต้แม็กนะครับผม
นี่ ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้อยากจะให้พี่พลอธิบายเกี่ยวกับสเต็ปที่ลูกค้าของพี่เม่น
ได้
สั่งสั่งคือสั่งได้อย่างใจจริงๆ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้เรา
ได้ครับ
แนะนำในรุ่นของ CABS S นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวคันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวนี้นะครับก็ เพิ่งแต่งกันเสร็จหมาดๆนะครับก็จะเป็นลูกค้าเลือกเป็นเจ้าแม็กเวลนะครับขอบสิบแปดนะครับยางด้านหน้าก็จะเป็นสองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปดนะครับ ก็จับโหลดด้านหน้านะครับสองนิ้วนะครับโดยการใช้สตับปรับเดียวนะครับผม
อืม
แล้วก็ขนาดล้อก็จะเป็นกว้างเก้านิ้วครึ่งนะครับผมตัวนี้ก็ใส่ชุดแต่งนะครับของแถมก็คือลูกค้าเน้นเป็นสีม่วงนะครับเราก็จัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับผม จะเป็นล้อขนาดสิบนิ้วครึ่งนะครับเบอร์ยางนะครับเบอร์ยางจะเป็นสองเจ็ดห้าสี่สี่สิบแปดนะครับตัวนี้เราก็ จับโหลดโดยการใช้กล่องโหลดนะครับสามนิ้วนะครับใช้กล่องโหลดอยู่ที่สามนิ้วแล้วก็ ประเด็นสำคัญเลยนะครับก็จะเป็นตัวแก้เพลางัดเพลายันนะครับที่ลูกค้าวิตกกังวลกันมากนะครับว่าเจ้า สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบ ถ้าโหลดแล้วเพลาจะยันนะครับลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับถ้าออกรถกับเซลเมนคือรถตัวเตี้ยเราจะใส่ตัวแก้เพลางัดเพลายันให้หมดนะครับก็คือสเต็ปนี้ซิ่งได้ใช้งานได้บรรทุกได้นะครับผมก็รูปทรงก็จะออกมาประมาณนี้
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องขอตัวลากันไปก่อน แต่ก่อนอื่นเราขอฝากด้วยอันนี้ คือลูกค้าแฟนเพจ ลูกค้า TikTok นะคะ แบบ request มาก อยากจะเห็นหน้าช่างที่แต่งรถให้เราทุกคัน เพราะว่าสวยสวยเสด็จทุกคันเลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็นี่นะคะช่าง คือการันตีในเรื่องของรับประกันด้วย แล้วก็จบ
ครับผม
เรียกว่าจบนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าทางเราดูแลหลังการขายให้นะครับล้อยางเรามีรับประกันให้นะครับผมแล้วก็ลูกค้ามีปัญหาอะไรไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรนะครับถ้ายังอยู่ในช่วงรับประกันสามารถติดต่อมาทางเซลแมนได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเซลแมนจะประสานงานมาทางผมเองนะครับเราจะทำการดูแลให้ลูกค้าอย่างดีนะครับ
ลูกอ่า ใช่ อ่านะคะ อ่า นี่เห็นไหมการันตีโดยเจ้าของร้านเลยนะคะ คือสวยครบจบที่พี่เม่นนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ